Ford Open Cab เป็นเครื่อง 2.2 ผ่า custom เคาะขึ้นรูปเพื่อให้มันเป็นทรง Shelby ให้ได้อะไหล่ลูกชิ้นก็เป็น Made in Canada ครับ กว่าจะหล่อได้แบบนี้ต้องกำไว้ประมาณ 5-6 แสนครับ สวัสดีครับจากร้านชนะ e-sport ที่ชลบุรีครับผมชื่อโบ๊ทครับเป็นเจ้าของร้านชนะ e-sport นะครับผมชนะ e-sport เป็นร้านตกแต่งงาน custom ปรับโฉมเก่าเป็นโฉมใหม่ป้ายแดงหรือปรับโฉมเก่าให้เป็นโฉมอเมริการุ่นอื่นแล้วก็รับครับแต่ส่วนมากลูกค้ามาแต่ฟอร์ดอย่างเดียวเลยแล้วก็เราก็แต่งแต่ฟอร์ดอย่างเดียวเลยวันนี้มาแนะนำ Ford Open Cab ที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเครื่อง 2.2 เครื่องยนต์ก็เดิมๆครับเราไม่ได้แต่งอะไรก็คือเอาไว้จอดโชว์อย่างเดียว คันนี้กว่าจะหล่อได้แบบนี้ต้องกำไว้ประมาณ 5-6 แสนครับเพราะงานที่ออกมามันเป็นงาน custom แท้อะไหล่ลูกชิ้นก็เป็น Made in Canada ครับด้านหน้าเนี่ยเป็นงานนำเข้านะครับก็จะมีพวกกันชนหน้าเหล็กของทรง Shelby ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นคิ้วใต้กระจังขึ้นมาอีกก็เป็นกระจังหน้าครับที่มีสัญลักษณ์คำว่า Shelby ก็คืองูเห่าฝากระโปรง Kevlar คาร์บอนไฟหน้าจากอเมริกาครับเป็นไฟหน้า LED ทั้งไฟต่ำและไฟสูงรวมถึง daytime ที่เป็นเพชรแล้วก็แก้มข้างที่เป็นเหล็กครับของแท้เลยเป็นเหล็กเราก็เอามา custom ใส่ใน Open Cab Ford Ranger บ้านเรา กระจกเป็นระบบปรับไฟฟ้าตรงรุ่น F150 เลยกระจกมองข้างครับขอบประตูก็คือแตกต่างจากรถบ้านเราก็คือต้องปั้นเหลี่ยมสันใหม่หมดเลยนะครับท่อไอเสียก็คือออกด้านข้างให้เหมือน Shelby เลยแล้วก็มีบันไดข้างไฟฟ้าของค่าย e-board ด้านท้ายคือผ่า custom เคาะขึ้นรูปเพื่อให้มันเป็นทรง Shelby ให้ได้ก็รวมถึงฝาท้ายรวมถึงไฟท้ายคือเคาะปรับทรงให้มันเข้ารูปให้ได้เพราะอะไรมันหาไม่ได้จริงๆก็เลยต้องให้ช่างเราปั้น modify ขึ้นมา ส่วนช่วงล่างเราจัดทรงยังไงก็คือเน้นด้านหน้าให้สูงกว่าด้านหลังครับคือด้านหน้าจะสูงกว่า2นิ้วด้านหลังจะเตี้ยลงหน่อยโช้คเดิมเราเอาไป custom ปรับ strut ปรับสูงต่ำได้นะครับส่วนโช้คด้านท้ายก็เป็นโช้คตกแต่งทั่วไปครับเดิมที คันนี้ใส่ล้อขอบ 24 ยาง 33 จะเลี้ยวค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะส่วนตัวผมเองก็ขับด้วยก็ใช้งานบ้างนิดหน่อย แต่หลังๆเนี่ยคือผมจอดโชว์แล้ว ผมก็เลยมาเปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางเป็นของ Lenso ขอบ 20 กว้าง 12 นิ้ว ออฟเซ็ตที่ได้คือลบ 44 มันก็จะให้ความล้นไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่นะ ส่วนยางก็เป็นของ Lenso เช่นกันครับ ตัวนี้เป็นดอกยาง RT ครับ ลุยได้ทางเรียบได้คือตอบโจทย์ได้ทุกอย่างครับ แค่ 20 ก็ลงตัวแล้วสำหรับสายเตี้ยอเมริกัน ก็ต้องเป็นดอกยางและล้อของ Lenso เท่านั้น คันนี้ก็มีเบรกก็คือเป็นของ Brembo เป็นจาน 380 ปั๊มคู่หน้าเป็น 6 pot สีที่ผมเลือกก็คือเป็นสีเขียวครับ เขียวเลมอน ให้มันตัดกับรถสีดำ เพราะก้านแม็กก็เป็นสีดำอยู่แล้วก็คือเอาสีเขียวนี่แหละให้มันตัดกัน ผมว่าลงตัว โอเค ร้านผมอยู่จังหวัดชลบุรีครับ อยู่อำเภอเมืองครับ ตำบลหนองลีครับ ก็มาไม่ยากครับ search ใน Google Map ก็เจอครับ พิมพ์มาเลยครับชนะอีสปอร์ตก็ขึ้นแล้วครับผมมาตาม Google Map ได้เลย